โยมถวายเลย แล้วล่ะครูพี่บอก สาธุ เอามาเตรียมน้ำนะครับ
ยืนอยู่ข้างหลังตาม สบายดีป่ะ ผมมันเอง
กรวดน้ำรับพรตั้งใจ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต
ภะวัตวัน
ตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง รัตนัตตยานุภาเวนะ รัตนาตยเตชะสา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสโต ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถี ภาคยัง สุขัง พลัง สิริอายุ จะ วัณโณ จะ โภคั ง
วุฒิจยาสวา
สย สตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา
โสทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา
เวนัสทธา
โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว
ตาสัพพ
สังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ชยันโตโพธิยามุเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย ทิชยาสุชยมังคะเรหปราชิตปาลังเกสีเสปตวิโปกะเล เกสาภพุทธานังหากาปโตปโมทติสุนากตังสุมัง สุปาปตังสุโหติ
ตังสุขโน
สุ
สุโมโตจะสุยิ
ตัง
พระมจาริ
ปทาคินะ
กายกรรมังวา
จากัมมังปทาคินังปทา มโนกัมมังอเนเทนเตปทาคินาปทา นิกาตวานรพันตเอปทาคิเนสพเพพุทธาภราปตาปเจกานัน พลังอรหันตานันจเต ขังพันธามิสัพพะโส
ลมพัดมาวูบเลยครับ หลังจากที่พระสวดเสร็จ ลมเย็นพัดมาวูบเลย เนี่ยลมพัด
ไหว้พระรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เรียบร้อย เดี๋ยว
เสร็จสิ้นนะครับที่
พรุ่งนี้มีตักบาตรทำบุญก็คือเช้าพระสงฆ์จะมา ตักบาตรทั้ง9รูปเพราะฉะนั้นโยมที่จะใส่บาตรกับน้องก็ขอเชิญ ตอนช่วงเริ่มตั้งแต่ 7 โมงตรงพระสงฆ์จะเริ่มสวดมนต์ตักบาตรก็คืออิติปิโสภาหุงนั่นเอง เด้อมาตักบาตรกัน ขอเชิญน้อง มารับ บุญ น้องอิง แม่หน่อยแม่หน่อยพ่อเอกน้องอิง นี่เด้อเอาบาตรมานำเอาบาตรมานำเด้อเอาบาตรมานำเด้อ เอาบาตรมานำเด้อ ไม่ก็มาจอดรถที่เดิม เดี๋ยวหารถมอเตอร์ไซค์มาส่ง
คุณเนียบนะครับ
ไม่ คนละบาทละบาท อื่น บาทมานำเด้อ
นะครับ
สาธุ สาธุ
อ้าวหมอนี่ อันหนาไป ขอให้หนูรวยๆในเด้อ ขอให้พ่อบ่ล่ะ ไม่พอใช่ไหม ได้เอาไปอีก อันที่ว่าเป็น100 ล้านแต่ย่านบอโจ บอโจบอกว่าที่เจ้าหลายแต่ เอาอยู่
100 ล้านก็บ่หลาย
อายุได้
หลายได้100 ล้าน จะ500 ล้าน
500 ล้านเป็นเนาะ พ่อนปาก บอดว่าไฟเขียวว่าท่านรวยก่อนหมด
500 ล้านคือรวย
สาธุ มันแห้งๆรวยๆเงินหลายๆอย่าว่ารวยเด้อเงินหลายๆบอกว่าเงินหลายๆ
น้องอิงนับ
เอานับ เรียกว่าที่ นับไปเองก็ได้
เอาเพราะว่า ปู่เขาจะเอาไอ้นี่เขากลับโฟมเขาจะไว้ช่วยวัดอื่นยังไม่เสร็จงานเขา เอารวมในกองกฐิน